สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ Teacher ศิริลักษณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนนะคะ เราก็ต้องมาลับสมองกันก่อน ลับสมองมีทั้งหมด หก ข้อ Teacher ให้นักเรียนทำทั้งหมด ห้า นาทีนะคะ ถึงเวลาเฉลยลับสมองกันแล้ว ลับสมองข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดสามศูนย์ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สอง ศูนย์จุดศูนย์เก้า เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่ากับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สี่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้า สามสิบ ส่วนหกสิบ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หก เจ็ด ส่วนแปด เท่ากับ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกทุกข้อกันไหม เรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์ การหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะคะ การหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์เป็นการเปรียบเทียบจำนวนใดจำนวนหนึ่งค่ะกับ หนึ่งร้อย ซึ่งเราอาจจะเขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนก็ได้ค่ะ เช่น หนึ่งต่อ หนึ่งร้อย หรือว่าเราอาจจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็ได้ค่ะ เช่น หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ร้อยละ หรือคำว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ จะใช้แทนสัญลักษณ์ด้วยคำว่าเปอร์เซ็นต์ เช่น ร้อยละห้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึง ห้า ต่อ หนึ่งร้อย หรือ ห้า ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างการเขียนร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนและทศนิยมกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ร้อยละ สามสิบห้า หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ เราจะเขียนได้ว่า สามสิบห้า ส่วนร้อยค่ะ เมื่อนำ สามสิบห้า นะคะ ไปหารด้วย หนึ่งร้อย เราจะได้เป็น ศูนย์จุดสามห้า และนำ ศูนย์จุดสามห้า ไปคูณด้วย หนึ่งร้อย เราจะได้เป็นร้อยละ สามสิบห้า กลับมาค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ร้อยละหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปของเศษส่วนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ หรือจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม เราจะเขียนได้ว่า หนึ่งจุดแปดศูนย์ โดยการนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปหารด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ร้อยละ สี่จุดห้า ค่ะ หรือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำ สี่จุดห้า ไปหารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ออกมาค่ะ และนำ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ไปคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เราก็จะได้เป็นร้อยละ สี่จุดห้า หรือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลับมา ตัวอย่างที่สี่นะคะ ร้อยละ เก้า หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ทำให้เป็นเศษส่วนได้ เก้า ส่วน หนึ่งร้อย และเราจะทำให้เป็นทศนิยมโดยการเอา หนึ่งร้อย ไปหาร เก้า นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า เมื่อจะทำให้เป็นร้อยละ เราก็เอา ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ ไปคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ออกมา หรือร้อยละ เก้า นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแสดงวิธีการหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์กันนะคะเด็กๆ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ร้อยละ สามสิบสอง หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ ให้นักเรียนมาดูที่โจทย์ก่อนนะคะ โจทย์เขาถามว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ฉะนั้นการแสดงวิธีทำให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงมาก่อนนะคะ จะได้ไม่ผิดเนาะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า จากนั้นให้นักเรียนกลับไปดูสไลด์ที่แล้วนะคะว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขียนให้เป็นเศษส่วนได้อย่างไรเนาะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขียนให้เป็นเศษส่วนได้ คือ สามสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย จากนั้นให้นักเรียนเปลี่ยนของนะคะให้เป็นคูณ ก็จะได้เป็น สามสิบสอง ส่วนร้อยคูณด้วย ยี่สิบห้า นั่นเอง เมื่อนักเรียนเขียนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ใครถนัดหารก่อนหารไปเลยนะคะ เช่น สามสิบสอง หาร หนึ่งร้อยใครถนัดไปก่อน ใครถนัดหารหารไปเลย ส่วนคนที่ถนัดตัดก็ตัดไปเลยค่ะ เช่น ยี่สิบห้า หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า สี่ เป็น หนึ่งร้อย ฉะนั้นเอา สี่ ไปหาร สามสิบสอง นะคะ ก็จะได้ แปด ออกมา แค่นี้เองง่ายใช่ไหมคะ มาดูข้อที่สองเนาะ ร้อยละ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดูวิธีทำค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ลอกโจทย์ลงมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อยจากนั้นเปลี่ยน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้เป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วย หกร้อย ค่ะ เปลี่ยนของให้เป็นคูณเหมือนเดิม จะได้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ใครถนัดตัดตัดได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่ง เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณ หก เป็น หกร้อย จากนั้นใช้ เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หก ค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ร้อยหก สี่ร้อยห้าสิบ เนาะออกมา มาดูตัวอย่างที่สามค่ะ ห้าส่วนสิบ ข้อนี้ให้นักเรียนแสดงวิธีทำเนาะแล้วได้คำตอบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละค่ะ มาดูตัวอย่างที่สามนะคะ ห้าส่วนสิบค่ะ ให้นักเรียนเขียน ห้าส่วนสิบ ไว้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ใช้ สิบ หาร ห้า ค่ะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า ออกมา เอา ศูนย์จุดห้า ไปคูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ ห้าสิบ นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดเนาะ ก็จะแปลงจาก ห้าส่วนสิบ ให้เป็นให้ส่วนเป็น หนึ่งร้อย ก่อนก็ได้ค่ะ เช่นนำแม่สิบมาคูณเนาะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หรือเอามาหารเสร็จก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่สี่ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย หารไปจะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ นำ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนและทศนิยมนะคะ โดยที่ไม่ต้องแสดงวิธีทำ ให้เขียนเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งที่ teacher อธิบายมานะคะ คำชี้แจงที่สอง ให้นักเรียนแสดงวิธีทำหรือแสดงวิธีการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ สรุปความรู้เรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์ ในการหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนใดจำนวนหนึ่งกับหนึ่งร้อย ซึ่งเราอาจจะเขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วน เศษส่วน หรือทศนิยมก็ได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับคาบเรียนคณิตศาสตร์ สนุกกันไหมคะ แล้วพบกันใหม่คาบเรียนต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ